รองเท้าผ้าใบใหม่ สดและถูกปิดผนึก พบกับความสูงภายนอกและภายใน เงินสดเท่านั้น เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม anger foot นะครับ เกมที่เราจะไปตามล่ารองเท้า ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด นั่นก็คือรองเท้าที่เราจะเอามาใส่แล้วก็ไปแบบสู้ในเมืองต่างๆนะครับกับแก๊ง โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เอาคุณมาที่นี่เพื่อซื้อรองเท้าผ้าใบหรือเปล่า หากคุณต้องการรองเท้าพวกนั้น คุณต้องเปลี่ยนมัน เฮ้ย เปลี่ยนมันใช่ไหม ใช่เขาบอกว่าเขาต้องเข้าไปเอาแล้วก็อันนี้น่าเป็น คุยกันหรือเปล่า แบบต้องใครก่อน อพาร์ตเมนต์เหล่านี้กลุ่มคนรุนแรงบุกยึด อ๋อ อพาร์ตเมนต์ถูกยึดใช่ไหมงั้นเราจะไปยึดคืนใช่ไหม โอเค เข้าไปเลยครับ มา แล้วก็นะครับเกมนี้คือผมเข้ามาลองเล่นคร่าวๆดูนะว่า เราจะใช้อะไรในการสู้นี่ไงฮะ เราไม่มีรองเท้าเราต้องไปตามหารองเท้าใช่ไหมไปผมตีเดือดมาแล้วฮะพังเข้าไป พัง แก๊งอันนี้แก๊งคนรุนแรงเอ้ยใจเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนซ้อมเล่นมันไม่ใช่อย่างนี้นะ มาดิ มา มันไปเลยละกันไปเอ้ยไปแล้วฮะ ไม่อยู่ให้โดนตืบแล้วโอเคเจอห้องบอส หยุดก่อน คุณน่าเตะฉันเลย คุณสามารถมีรองเท้าผ้าใบนี้ได้ มีได้เหรอเฮ้ย เตะก่อนเตะก่อนไม่ได้เอ้ยไอ้นี่ลูกน้องมัน
Shit City. Never has there been a worse pit of crime and degeneracy.
เชซิตี้เห รอ ไม่เคยมีอาชญากรรมและความเสื่อมโทรมที่เลวร้าย
In this town, everyone is in a gang.
มากกว่านี้มาก่อน
There's only one rule in Shit City.
ในเมือง นี้ทุกคนอยู่ในแก๊ง
Crime is the law.
อาชญากรรมคือกฎหมาย
The city is run by the four biggest gangs.
เมืองนี้บริหารโดยแก๊งที่ใหญ่ที่สุด
The Violence Gang, muggers and thieves.
4 กลุ่ม แก๊งคนรุนแรง คนร้ายและโจร
Pollution Gang, the filthiest thugs in town.
แก๊งมลพิษ อันธพาลที่สกปรกที่สุดในเมืองนี้
The Business Gang,
แก๊งนักธุรกิจนักต้มตุ๋นและนักฉ้อโกง
hustlers and corporate fraudsters.
องค์กร
And the Debauchery Gang,
และแก๊งมึนเมา
the unholiest of hedonists.
กลุ่มที่ไม่ นับถือศาสนา ที่ไม่มีศักดิ์ศรีที่สุด
All these goons answer to the Crime Minister.
ลูกน้องทั้งหมด นี้ ตอบรัฐมนตรีอาชญากรรม
All but one.
ทั้งหมดยกเว้นหนึ่ง นั่นคือเราเองครับ anger foot เฮ้ยมาอยู่ในกลุ่มเลย เอาละฮะตอนนี้เราได้รองเท้ามาที่เรียบร้อยนะครับ สรุปง่ายๆก็คือมีแค่เราคนเดียวนะครับที่ไม่ได้เข้ากลุ่มก็คือเราแตกพรรคพวกนั่นเอง เราคือแบบอยากทำอะไรก็ทำฮะเราสายโหดอยู่แล้ว ไอ้สรุป ใช่บ้านตูไหมเนี่ยอพาร์ตเมนต์ใครวะ <laughs> เฮ้ยประตูไม่เปิดนะฮะพังอย่างเดียว เฮ้ยประตูแถวๆนี้นี่แบบ ต้องใส่ประตูเหล็กเฮ้ยอะไรอะไรอะไรมองอะไรพี่มองอะไร ฮะ ไอ้ดีอย่าเราอันตรพาลเราอันตรพาลอันนี้น่าจะอยู่อีกแก๊งหนึ่งนะครับ เขาน่าจะเป็นแก๊งหรืออะไรนี่แหละ นี่เอาสุดแล้วฮะ เข้าได้อ๋ออันนี้ห้องเรา ยินดีรับกลับบ้านพร้อมสำหรับค่ำคืนแห่งการชมภาพยนตร์หรือยัง ฉันเลือกสิ่งที่พิเศษมาก โอ้คุณได้รองเท้าผ้าใบคู่สุดท้ายมาแล้วหรือยัง เยี่ยมมาก ฉันแทบทนรอไม่ไหวที่จะเห็นพวกเขาในห้องรองเท้าผ้าใบของคุณ เอาละอันนี้น่าจะเป็นภรรยาของเราเนี่ยฮะเขาบอกว่านั่งรอดูหนังรอ ห้องรองเท้าเหรอ เฮ้ยงั้นเราก็ต้องเก็บเขาเรียกว่าคอลเลกชันไว้สิ ห้องเหรอเฮ้ย นี่ไงครับ ห้องกด E โอ้โหคลิกทีเดียวได้จบเลยครับ นี่ครับ เรามีห้องรองเท้าส่วนตัว เก็บครับโอ้โหรองเท้า รองเท้าผ้าใบทั้ง4คู่4สีคอลเลกชันของคุณเสร็จสมบูรณ์แล้ว จะมีความสุขมากสำหรับคุณ เอาเฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวนะจะบอกว่าจะมีคนมาขโมยรองเท้าไปแล้วก็เราต้องไปตามมาคืนเหรอ ว่าใช่อะฮะ เรียบร้อยฮะ ใช่เลยแก๊งไหนวะเนี่ย anger foot หรอ ตอนนี้รองเท้าผ้าใบเหล่านี้ถูกแก๊งความรุนแรงยึดไปแล้ว เดี๋ยวนะจะเอาไปทั้งช่างแบบนี้เหรอ โอ้โห อาชญากรรมคือกฎหมายของเมืองนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองพร้อมกับพรีมอสของคุณ เราต้องเอาพวกมันกลับมา เราสามารถค้นหาอพาร์ตเมนต์ของแก๊ง ความรุนแรงนี้เพื่อหาที่ซ่อนของเขาได้ คืนภาพยนตร์ถูกระงับ ใช่ครับใครจะมาดูภาพยนตร์นี่เอานะฮะเมืองชิซิตี้ city map ครับมา ไปลุยกันเลย map ที่2ครับอันนี้โซนบ้านของเราโอเค เอ้ยอันนี้3ดาวเองโอ้ มีดาวให้เราเก็บด้วยนะครับ เราต้องเคลียร์ลูกน้องก่อนเหรอเออใช่โอเค เอาละฮะการไล่ล่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไป ลุย victory จัดไปครับ มามีเวลาจำกัดด้วยนะครับ ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยเอาเดี๋ยวมีปืนด้วยเหรอ โอเคมีปืนฮะ reload หรือเปล่าไม่ต้อง reload มั้ง ประตูพังแล้วเฮ้ยมีปืนเราไม่ใช้ ฟาดใช้เท้าเอ้ยเฟี้ยวกว่า รู้สึกว่าถ้าเราโดนหนึ่งอาจจะ <laughs> โอ้โห sorry เพื่อนเอ็งนั่งส้วมอยู่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะใครยิง เมื่อกี้ ไอ้ยิงอุ้ย อ่ะเอ้ย โอ้กระสุนมันมีจำกัดครับแล้วก็เราสามารถเอากลับไอ้พวกนี้ได้เอา ไม่ว่าเราต้องไปใจเย็นหรือเปล่า <laughs> มันจะมีพวกที่มันมีปืนด้วยอ่ะเออเดี๋ยว ใจเย็นก่อนดีกว่าครับ แรกๆเราต้องใจเย็นก่อน ตรงนี้มี รู้สึกว่าจะมี นี่ไอ้นี่มีเดี๋ยวแต่เวลาก็จริงครับเดี๋ยวต้องใจเย็นๆไปทีละห้องทีละห้องไปก่อน <laughs> ไม่ได้ครับเราไม่ได้สายบู๊ขนาดนั้นเอ้ยมันยิงเพื่อนมัน อ้ายโดนเลยหนึ่งทีเก็บกระสุนเก็บ ทิ้งไปแล้วก็นี่ครับเราสามารถกดทิ้งได้ เอาดีเฮ้ยกระสุน อยู่ไหน นี่เอานี่ก็ได้ คลิกไปก่อนครับฝั่งไหนห้องไหน นี่มี ไอ้นี่มีเออนั่นแหละยิงกันเองไปโอเคเก็บกระสุนครับคืน โอ้โหก็นึกว่าจะแบบมีกระสุนไม่จำกัดเอาดิเอาดิ เราทิ้งปืนไปกันเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหยังไม่ตายตามตรงนี้เลยเดี๋ยวเลื่อนลงตรงไหนเนี่ยมีหรือเปล่า เก็บ เดี๋ยวเราต้องมีของรีเลือดสิหรือว่าเราอย่าโดนบ่อยเท่านั้น เฮ้ยเอาเดี๋ยวมืดตึ๊บโอเค เอาเคลียร์ครับ ว้า3 ดาวเลยนะครับ complete โอเค <laughs> คือเวลามันก็เอาได้1 ดาวเองเหรอ เอาแล้วผมว่าเราต้องแบบ ก็เป็นค่อยไปนะครับโอเค <laughs> สรุปแล้วครั้งนี้โอเคเอาใหม่ ไปครับด่านใหม่เลย ดาวลงมาเก็บที่หลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบแบบใจเย็นเอาให้ผ่านไปก่อนแล้วกัน สวัสดีเพื่อน เอ้ยมีปืนนี่เนี่ย ปืนอะไรทิ้งเอาปืนใหม่ครับ จับเอาดาเอาดิ มา เฮ้ยอุ้ยมันยิง ไม่คือเราอ๋อเลือดเราเองนะครับ สมมติว่า เราโดนอย่างเงี้ยเราต้องหลบด้วยโอเค ไอ้นี่ ใจเย็นพวกนั่งส้วมก็นั่งไปนะอุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยกระสุนกระสุน <laughs> กลับมาเอาปืนด่วนครับ เอา ทิ้งแล้วก็เก็บปืนไป ไม่น่าจะมีของอื่นครับ เฮ้ยเดี๋ยวถังน้ำมันยิงได้เปล่าวะเอ้ย ยิงได้ไงไม่ระเบิดเหรอ อ้าวระเบิดสิครับรุนแรงขนาดนี้โอเคทิ้งปืนไป headshot ไปเลยป่ะเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ตัวใหม่เหรอโอเคเปลี่ยนนะเปลี่ยนปืน มีของป่ะห้องไหน ไม่ห้องไหนวะเนี่ย โอ้ย <laughs> sorry เพื่อน sorry sorry ไม่ได้ดูเมื่อกี้ ซ้ายขวา เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันยิงโอเคเปลี่ยนปืน แต่ห้องว่านะ อ้าวตกใจ โอ้ยพวกนี้ไม่เป็นไรครับ ไอ้นี่โดนไป มีเปล่า เฮ้ยขึ้นไปชั้นบนโอเคจบครับ ภาพจบแต่ละที่ครับ1 ดาวเอง โอเค อ๋อก็คือมี speedrun ด้วยนะครับแต่ด่านมันจะมี quest ต่างกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ครับแต่ที่รู้มันจะมี speedrun ก็คือ40 วินะครับ แล้วก็ ก็คือห้ามโดน damage บอกเลยว่ายาก <laughs> เมื่อกี้นี่เกือบตายเลยนะฮะ โอเคเราเก็บไปเรื่อยครับ เราแค่ผ่านด่านไปก็พอนะเดี๋ยวดาวเรามาไล่เก็บทีหลัง โอเคเข้าสู่ด่านที่4ครับจัดไป มาเลยอันนี้เอ้ยโอ้โห ส้วมทวง เฮ้ยเดี๋ยวเอาตะปะไอ้นี่ บอกเลยครับมีแค่ไม้เราไม่กลัวโอ้โหเดี๋ยว เจโดไม่มีปืน จะสู้คนเนี่ยเฮ้ยเอาเดี๋ยว ไอ้นี่มันอยู่ห้องข้างๆ เอ้ยนี่โดนเอา <laughs> ไม่นะทำไมด่านนี้เราไม่เฟี้ยวซะเลยโอเคหลบครับ นี่เอามา โอเค โป้ง เฮ้ยถัง อ้าวไม่โดนถัง มาดิใครผ่านไม่โดนอะ ผ่านไม่โดนอะเอาดิโดนอะดิ โดนอะดิทิ้งไปปืนเอาเก็บปืนหมดหรือยังโอเคโอ้โหถังตั้งเยอะตั้งแยะไม่นะลั่นนัดเดียวนี้ก็แบบจบเลยนะเมื่อกี้ อันนี้เราพลาดเองอะโอเค ชึบ นี่ อันนี้มีอยู่ นี่แอบ ดียิงโอเคมีทางอยู่เอ้าเดี๋ยวปืนไปไหนเก็บครับ เหลือ2 นัด เอาดิทิ้งไปเฮ้ย เราโยนปืนแล้ว มันสตาร์ทศัตรูได้ด้วย หวัดดี เอาไปปาเล่นไง เอาเดี๋ยวนะ ไม่โอ้ยเดี๋ยว <laughs> ห้องไหนไปได้นี่อันนี้ส้วมโอเค อ้าวใครเข้าเอ่ย อันนี้นะจะไปได้ วัดเอ้าเฮ้ยห้องเดียวกัน โอเคสรุปเอาเดี๋ยว <laughs> ห้องไหนเนี่ย เอาตรงนี้โอเคไปได้ ฟับ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยของมันใช้โอ้ เอา อังโอเคหมดนะ ห้องนี้ครับ นี่เราแม่นเราแม่น เอาก่อนอ้าวเดี๋ยวปืน <laughs> เริ่มเก็บปืนไปด้วยนะ โอเคน่าจบครับ เอาจบอย่างฟรีครับ speedrun เท่าไหร่ เอาด่านนี้ไม่มี speedrun นะครับคือแต่ด่านจะมี quest ต่างกัน โอเคช่างมันอย่างไรแล้วก็ level complete ครับชนะจบแค่นี้พอ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะเข้ามาอย่างคฤหาสน์นะผมไม่รู้ว่าจะเป็นห้องบอสหรือเปล่านะครับ เพียงบอกว่าปลดล็อกนะ หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวลองดูครับ มา โอ้ยเราเข้ามาไกลแล้วนะ วัตตี้ ชุบเดี๋ยว นั่งยอได้ป่ะ เฮ้ย อ๋อเดินได้เลยเหรอ เฮ้ยเราสามารถคุยได้นะครับแต่ละคน อันนี้เป็นแก๊งแต่ละแก๊งนะครับ ใช่แต่เราตอนนั้นเรายังกระทืบเขาอยู่เลยแต่ตอนนี้เรายังคุยกับเขาได้เหรอ ไม่คือเราจะไปไหน อันนี้ตำรวจนะครับ <laughs> ตำรวจจะเป็นแก๊งอาชญากรเลย รู้สึกว่าเราต้องขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่คุยกับเขาแล้วกันเสียเวลานะครับ มันมีของให้ซื้อหรือเปล่า ไปไหนอะ อ้าวเข้าได้ครับ เฮ้ยเอาครับตรงนี้มีของ ไป เปิดก่อน เฮ้ยใครเฮ้ย โอ้ปืนใหม่ครับ มาดิ นี่ โอเค ปัง นี่ หุ้ย ปืนใหม่ปืนเทพเฮ้ยยิงรัวรัวแรง เหลือ2 นัด อ้าวเดี๋ยวมาดิอุ้ยเดี๋ยวเห็นเงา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 พี่เห็นเงา ใจเย็น มาเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เดือดครับ เอาดี ทิ้งครับเก็บปืนใหม่ตรงไหนไปได้โอเคตรงนี้ ชัด อุ้ย โอเคตัวเก็บก่อน เก็บปืนใหม่ครับเราใช้กระสุนแบบเปลืองๆจ้าเอ๋ จุ๊บ เอาจริงผมไม่น่าใช้กระสุนหรอกนะไอ้พวกเนี้ย พี่ขี้อ่ะ เอา โอเค โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเจ็บจี๊ดครับเดี๋ยวรอเงามาก่อนมาดิ เฮ้ยปืนเอ้า สตันปักติด2ครับโอเค ทิ้งปืนใหม่เอาปืนใหม่โอเค ยิงเล่นไป <laughs> สนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวเชียว อ๋อด่านจบโอเค เขามายังขึ้นรหัสก็จริงนะแต่ยังไม่ใช่บอสก็คือเราต้องไปเรื่อยๆใช่ไหม อ๋อเก็บคิว26หรอเฮ้ย27ก็คือคิวทั้งหมด27ครับถ้ามุดเราเก็บได้เราจะได้ดาว เอาละฮะ เขามาสู่ในด่านที่6แล้วนะครับโอเคนะครับก็สำหรับ anger foot ใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่เพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามา กระทืบไอ้พวกแก๊งอันธพาลกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงอย่างท้ายคลิปนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยและถ้าใครไม่กดติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ